แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท ทำฟันฟรีนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยเพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้อัปเดตสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาททำฟันฟรี ที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นปีละ สาม ครั้ง ในโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว มีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง ขูดหินปูน สอง อุดฟัน สาม ถอนฟัน สี่ เคลือบหลุมร่องฟัน และ ห้า เคลือบฟลูออไรด์ สังเกตสติกเกอร์คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นนะคะ จากนั้นยื่นบัตรประชาชนแจ้งใช้สิทธิ์ได้ทันที ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาททำฟันฟรีปีละ สาม ครั้งนะคะ ในโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว ประชาชนสิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทในพื้นที่จังหวัดนำร่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวสามารถรับบริการดูแลสุขภาพช่องปาก ห้า รายการที่คลินิกชุมชนอบอุ่นปีละ สาม ครั้งนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่ง สายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ สอง ช่องทางออนไลน์นะคะ ไลน์ สปสช พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอช โอ หรือที่ ไลน์ นะคะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อัปเดตข่าวดีๆนะคะ จากเพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ